สวัสดีครับ พบกับ Tee Review นะครับ วันนี้ Tee Review นะครับ จะพาท่านนะครับ ไปวัดเชียงทองนะครับ ที่เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาวนะครับ วัดเชียงทองนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อยู่ที่กลางเมืองครับ มีความสวยงามมากนะครับ ศิลปะในการออกแบบแบบล้านช้างนะครับ หลังคาปีกนก3ชั้นนะครับ สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้า ชัยเชษฐาธิราชนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ มีงานกิจกรรมฝาผนังนะครับ และมีเรื่องราวของชาดก และนิทานพื้นบ้านที่สวยงามนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากชมคลิปวัดเชียงทอง มีความสวยงามมากใช่ไหมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตีพาเที่ยวนะครับ ที่วัดเชียงทองหลวงพระบางนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านถูกอกถูกใจ Tee Review นะครับ ช่วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ Tee Review ด้วยนะครับ แล้วพบกันกับคลิปหน้านะครับ Tee Review จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ